นี่ก็คือภายในโบสถ์วัดดอนขนากนะคะ ก็ เป็นรูป พระพุทธสิหิงค์จำลองนะคะ ส่วนตัวด้านหน้าโบสถ์นะคะ จะเป็นรูปสิงห์นะคะสองตัวนะคะ ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะคะ สวัสดีค่ะ My Story ค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาไหว้พระนะคะ แล้วก็มา ลอดโบสถ์นะคะ ที่วัดดอนขนากค่ะ ซึ่งวัดนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมนะคะ บันไดทางขึ้นก็มีรูปพญานาคนะคะ งดงามมากๆนะคะ จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระพุทธสิหิงค์นะคะ ที่อยู่ในโบสถ์ใหม่หลังนี้ค่ะ นี่ก็คือภายในโบสถ์วัดดอนขนากนะคะ ก็ เป็นรูป พระพุทธสิหิงค์จำลองนะคะ สวยนะคะ สวย ไหว้พระพุทธสิหิงค์ในพระอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ตรงบันไดนะคะ ที่มีพญานาคสองตัวนะคะ แล้วก็มองไปที่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็ จะเป็น ธรรมจักรนะคะ ธรรมจักร ซึ่งภายในวัดตอนนี้ก็กำลัง บูรณะนะคะ ปฏิรูปวัดใหม่นะคะ ให้คงความสวยสดงดงามนะคะ ส่วนตัวด้านหน้าโบสถ์นะคะ จะเป็นรูปสิงห์นะคะ 2ตัวนะคะ ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะคะ ด้านนี้นะคะ นอกจากจะมีสิงห์แล้วก็จะ เป็นรูป ยักษ์นะคะ ยืนเฝ้าอยู่หน้าโบสถ์นะคะ น่าเกรงขามมากค่ะ งดงามนะคะ สิงห์ตัวนี้คล้ายๆกับสิงห์ที่ สิงห์ปาร์คที่จังหวัดเชียงรายเลยนะคะ ก็ เรียกว่าวัดนี้ยังพัฒนาไปอีกเยอะนะคะ บางอย่างบางสิ่งก็ยังไม่ สมบูรณ์นะคะ ที่เห็นเป็นแท่นๆอยู่เนี่ย น่าจะเป็นการเอา อะไรมาวางไว้สักอย่างหนึ่งนะคะ เป็นแท่นปูนนะคะ ขนาดสูงประมาณหน้าอกนะคะ มีหลายแท่นมากเลยนะคะ รอบๆวัดก็งดงามนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูทีละจุดนะคะ เท่าที่มองโดยรอบของวัดนี้นะคะ มีทุกส่วนเลยนะคะ ที่กำลังได้รับการปรับปรุง แต่งเติมให้สวยสดงดงามนะคะ รองรับวันบวงสรวงพระนอนองค์ใหญ่นะคะ ในวันที่ 10-17 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ เดินออกมาตรงหน้าโบสถ์ใหม่นะคะ เราก็จะเห็นสวนพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตุ่มที่เห็นอยู่นี้คือตุ่ม 12 ราศีนะคะ ตั้งแต่ชวดฉลูขาลเถาะจนถึงปีกุลเลยทีเดียวนะคะ ก็ร่มรื่นมากนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่เหมาะแก่การเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบ EP ไหว้พระพุทธสิหิงค์พระประธานในโบสถ์ใหม่วัดดอนขนากจังหวัดนครปฐมค่ะ พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสำหรับ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ความสุข สร้างแล้วก็บันดาลได้ด้วยตัวเราเองนะคะ
เวลาสติเวลาอาเวโมจติเวโมจัตเนเวโมจเมติยะนาโมติตินาจะเวโวติตังรามาจเนยะสตังปะระณียังนาปะระอิทัสสายาติปัสสะนาติติอิธัมมโวจะภะคะวะ